ครับกลับมาที่พรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นบรรยากาศส่งท้ายหลังจากที่มีพิธีรับพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าให้คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับนับถึงเวลานี้ก็ถือว่าคุณเศรษฐานั้นเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการแล้วแต่ว่ายังไม่มีคณะรัฐมนตรีที่ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของรัฐบาลนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับบรรยากาศที่พรรคเพื่อไทยก็ต้องบอกว่าเป็นไปด้วยความคึกคักนะฮะตอนนี้ก็แกนนำต่างๆที่มาร่วมพิธีรับพระบรมราชโองการก็ทยอยเดินทางออกมาจากพรรค เพื่อไทยนะฮะเมื่อสักครู่คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ แล้วก็คนอื่นๆ ที่เป็นแกนนำพรรคคุณอนุทินก็เดินทางออกจากพรรคเพื่อไทยไปแล้วนะครับ หลังจากการ รับพระบรมราชโองการของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้กล่าวถ้อยแถลงซึ่งก็มีความยาวอยู่พอสมควร แต่โดยภาพรวมก็ กล่าวถึงบทบาทหน้าที่ของตนเองในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับ คุณเศรษฐาพูดอยู่ ช่วงหนึ่งว่ายืนยันว่าตัวเองนั้นจะทำหน้าที่ นะครับทำงานตามมาตรฐานจริยธรรมด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ แล้วก็มั่นใจว่าสี่ปีต่อจากนี้จะเป็นสี่ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง คุณเศรษฐายังกล่าวว่าประเทศไทยวันนี้นะฮะอยู่ท่ามกลางจุดเปลี่ยนสำคัญมีวิกฤตเร่งด่วนมากมายทั้งเรื่องของเศรษฐกิจรายได้รายจ่ายและความเป็นอยู่ของประชาชน นะครับมีความเหลื่อมล้ำมีความเท่าไม่เท่าเทียมมีความยากลำบาก แล้วก็ยืนยันถึงความประสงค์ของตัวเองที่จะเดินตามนโยบายต่างๆที่ได้เตรียมไว้เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตบรรเทาปัญหา แล้วก็สร้างการพัฒนาเปลี่ยนแปลงระดับมหภาคไปจนถึงภาคครัวเรือน คุณเศรษฐาให้คำมั่นว่าภายใต้รัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ก็จะทำงานอย่างหนักเพื่อบำบัดทุกข์ นะครับสร้างความสุขนำพาความเจริญให้กับประชาชนทุกคนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม ท่อนสุดท้ายนะคุณเศรษฐาบอกว่าผมนายเศรษฐาทวีสินจะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย เป็นรัฐบาลที่ทุ่มเททำงานหนักรับฟังเสียงประชาชนนำความสามัคคีกลับคืนสู่คนในชาตินำพาประเทศไทยไปข้างหน้าและสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคน นับจากวันนี้เป็นต้นไป นี่คือคำกล่าวของนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยคุณเศรษฐาทวีสินนะครับซึ่งนับถึงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการครับ หลังจากนี้คุณเศรษฐาก็จะต้องทูลเกล้า รายชื่อของคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะรับการโปรดเกล้าครม.แล้วก็นำ คณะรัฐมนตรีไปถวายสัตย์ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนที่จะ ปฏิบัติหน้าที่เป็นรัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาต่อไปนะครับ นี่เป็นครั้งแรกในรอบเก้าปีครับคุณผู้ชมที่ เรามีนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับ เก้าปีที่ผ่านมานั้นประเทศไทยอยู่ภายใต้การปกครองของ นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอดีตข้าราชการทหาร ที่มาเป็นผู้นำประเทศตลอดระยะเวลาเก้าปีที่ผ่านมา ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ก็ ก่อรัฐประหารนะครับในเวลานั้น เพื่อที่จะ ยุติความขัดแย้งนะครับ ใช้เหตุผลนี้ในการก่อรัฐประหารรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับคุณผู้ชม แล้วก็กลับมา เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังการเลือกตั้งในนามของพรรคพลังประชารัฐ จนกระทั่งการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพลเอกประยุทธ์ก็ พ่ายแพ้การเลือกตั้งในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติ และเปลี่ยนผ่านอำนาจไปสู่พรรคเพื่อไทย นะครับภายใต้ รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยสามร้อยสิบสี่เสียง ซึ่งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็ กลับมาเป็นรัฐบาลในรอบสิบปีเช่นเดียวกันเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นรัฐบาลครั้งล่าสุดเมื่อการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับตอนสมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นรัฐบาลมาได้สองปีกว่าก็ถูกรัฐประหารนะครับคุณผู้ชม ครั้งนี้เป็นการกลับมาเป็นรัฐบาลในรอบสิบปีครับของพรรคเพื่อไทยก็ถือว่าน่าจับตาการที่พรรคการเมือง ไม่ได้อยู่ในอำนาจรัฐมาเกือบสิบปีการกลับมาครั้งนี้จะสามารถดำเนินนโยบายหรือมีรูปแบบการบริหารงานที่แตกต่างจากรัฐบาลที่นำโดยอดีตข้าราชการทหารอย่างพลเอกประยุทธ์อย่างไร หรือแม้แต่นโยบายของพรรคเพื่อไทยที่เคย ขายในอดีตนะครับที่ทำได้นะขายความ ทำได้จริงนะครับแล้วก็เป็นนโยบายที่แมสนะต้องบอกว่าอย่างนั้น ที่พรรคเพื่อไทยแห่งนี้ก็มีกองเชียร์นะครับที่มาเชียร์กันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงเวลานี้ก็ยังคง เชียร์อย่างต่อเนื่อง เข้าใจว่าวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินก็จะไม่ได้มาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับ จะให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะครับที่พรรคเพื่อไทยได้แจ้งต่อสื่อมวลชนไว้ อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ก็เป็นการกลับมา ของพรรคเพื่อไทยในนามของพรรครัฐบาลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลมาสิบปี ก็เป็นหมุดหมายหลายอย่างนะครับก็มีนายกรัฐมนตรีใหม่ในรอบเก้าปี
ก็นี่นะคะก็เดี๋ยวเราก็ต้องรอการดูสถานการณ์แต่ว่าอาจจะต้องบอกเลยค่ะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็ไม่ได้ว่าครั้งนี้ว่านโยบาย ไทยจะ ออกไป ออกมาจากเยอะมาก แต่ว่าเราสามารถ ที่ เข้ามาก็อาจจะ ส่งบรรยากาศนะคะจากที่เพื่อไทยนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย คุณเศรษฐาเนี่ย จริงๆประวัติค่อนข้างน่าสนใจนะคะอันนี้ก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณเศรษฐาเป็น เจ้าของธุรกิจชื่อดังนะคะก็คุณเศรษฐา ได้เป็น ก็คือเจ้าของของ นะคะ อสังหาใหญ่ที่ทุกคนในประเทศก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะคะก็ คุณเศรษฐาเนี่ย สื่อหรือว่าแบบประชาชนมาฟังนะอย่างเช่นในทวิตเตอร์อย่างเงี้ยเวลาคุณเศรษฐาแบบพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะ เอ่อทวิตอะไรซึ่งจะเป็นกระแส แล้วก็อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าเออคุณเศรษฐาเนี่ยก็คือด้านจากประวัติเนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ยจริงๆก็เกิดตั้งเกิดปี สองพันห้าร้อยห้า นะคะ เกิดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนะคะก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนะคะจากสามคนของพรรคเพื่อไทยที่คุณเศรษฐาก็เข้าไปประกวดนะคะคุณเศรษฐาเนี่ยเอ่อด้านค่ะการศึกษาของคุณเศรษฐานะคะก็คือเอ่อจบปริญญาตรีในสาขาเศรษฐศาสตร์นะคะจากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐแมสซาชูเซตส์นะคะในสหรัฐเนาะแล้วก็ปริญญาโทในสาขาบริหารธุรกิจและการเงินจากบัณฑิตวิทยาลัยแคลมอนนะคะที่สหรัฐเช่นกันนะแล้วก็ขณะที่บริหารงานด้วยแสนสิริเนี่ย คุณเศรษฐาเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะบริหารธุรกิจได้ครอบคลุมนะคะคุณเศรษฐาเนี่ยผลักดันให้แสนสิริเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะคะเป็น น่าจะรู้สึกจะเป็นระยะเวลาเกือบสี่สิบปีเลยนะในการสร้างธุรกิจนี้นะคะแล้วเราเนี่ยก็ยังได้เห็นความเชื่อมั่นนะคะลูกค้าก็เชื่อมั่นในแบรนด์แสนสิรินะคะใน คนโลกเนี่ยเขาก็จะให้ความไว้วางใจกับแบรนด์นี้นะคะ และที่ผ่านมาเนี่ย คุณเศรษฐายังเป็นผู้สังเกตการณ์ที่
ครับคุณผู้ชมผมสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็ The Standard จะลง ถ้อยแถลง ฉบับเต็มของ คุณเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับ เมื่อสักครู่ราชกิจจานุเบกษาก็ลงประกาศนะครับ พระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้คุณเศรษฐา ทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ของประเทศไทย อย่างเป็นทางการนะครับถ้าไปย้อนดูราชกิจจานุเบกษา พิธีรับพระบรมราชโองการนั้นใช้เวลาไม่นานนะครับถ้าเราดูไปเมื่อสักครู่นี้ที่รับชมไปพร้อมๆกันที่พรรคเพื่อไทยเองก็สื่อมวลชนที่มารอทำข่าวนี่นะฮะจำนวนมากก็รับชมอยู่ที่ห้องสื่อมวลชนบนจอ แอล อี ดี นะฮะ ใช้เวลาไม่นานมากนักนะครับเราก็จะเห็นคนที่มาร่วมพิธีทั้ง แกนนำของพรรคเพื่อไทยนะครับ คุณ แพทองธารชินวัตรเองก็มาแล้วก็จะเป็นแกนนำของ พรรคร่วมรัฐบาลต่างๆเช่นคุณอนุทินนะครับคุณธรรมนัสนะฮะที่เห็นอยู่ใน พิธีรับพระบรมราชโองการไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็มีคุณเทวันคุณสุวัฒน์นะครับพรรคร่วมรัฐบาลคุณวราวุฒิ นะ คุณเศรษฐาก็ รับพระบรมราชโองการเรียบร้อยนะครับโดยมีคุณ พรพิช เพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้อัญเชิญพระบรมราชโองการ มายังพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย ถ้าเกิดว่าเจาะ ประวัติ ก็คือ เริ่ม
ครับจนถึงตอนนี้ก็เข้าใจว่าแกนนำพรรคต่างๆก็ทยอย เดินทางกลับนะฮะ นี่ก็กำลังรอทางด้านของคุณเศรษฐาก็ ไม่แน่ใจว่าจะเดินลงมาตรงบริเวณโถงชั้นหนึ่งอีกหรือไม่อย่างไร
มีแหล่งข่าว กระซิบมานะคะว่า
จนถึงเวลานี้นะครับคุณผู้ชมเข้าใจว่าทางด้านของแกนนำพรรคต่างๆที่ทยอยเดินทางเข้ามาร่วมพิธีนั้นก็เดินทางกลับแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ ทางด้านของ สำนักนายกรัฐมนตรีก็เริ่มทยอยที่จะ ส่งภาพนะครับบรรยากาศภายใน ห้องประชุมภายในพิธีรับพระบรมราชโองการผมก็จะพยายามดูนะครับภาพของแกนนำพรรคต่างๆที่มาร่วมพิธีนะยังมีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะอย่างคุณหมอชลน่านก็มาร่วมพิธีแล้วก็มา ต้อนรับทางด้านคุณของคุณ พรพิษเพชรเจริญด้วยนะฮะแล้วก็มีคุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริเดชก็เป็นหนึ่งในแกนนำของพรรคเพื่อไทยคุณภูมิธรรมเวชยชัยก็มาด้วย นะครับคุณแพทองธารชินวัตรก็อยู่ติดกับทางด้านของคุณชัยเกษมนิติสิริ นะครับสอง สามถือว่านับเป็นสามแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยซึ่ง รอบนี้ก็ เป็นคิวของคุณเศรษฐานะครับที่จะเป็นนายก แถวหน้าหลักเนี่ยเราจะเห็นคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคด้วยนะครับ ก็เป็น หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ สำหรับคำกล่าวของคุณเศรษฐา ทวีสินภายหลัง รับพระบรมราชโองการก็แน่นอนว่า กล่าวถึง ประชาชนในฐานะนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับ ก็ยืนยันเรื่องของการทุ่มเทการทำงานตามมาตรฐานจริยธรรมด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยึดถือผลประโยชน์ แล้วก็มั่นใจว่าสี่ปีจากนี้ก็จะเป็นสี่ปีของความเปลี่ยนแปลงภายใต้รัฐบาลของพรรคเพื่อไทย พูดถึงเรื่องของวิกฤตการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาวิกฤตต่างๆนะครับ แล้วก็ในฐานะของตัวแทนรัฐบาลคุณเศรษฐาก็ยังได้เชิญชวนประชาชนคนไทยทุกคนร่วมกันเป็นพลังนะครับที่จะคอยผลักดันร่วมแรงร่วมใจกับรัฐบาลเพื่อจะนำพาประเทศไทย นะครับไปข้างหน้า คุณเศรษฐายังได้ให้คำมั่นสัญญาว่าภายใต้รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนั้นจะทำงานอย่างหนักเพื่อบำบัดความทุกข์สร้างความสุขนำพาความเจริญให้กับประชาชนคนไทยและคนทุกกลุ่มอย่างทั่วถึงเท่าเทียมทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งความหวังของคนรุ่นใหม่เป็นดินแดนของความสุขของคนทุกวัยเป็นประเทศที่มีเกียรติและศักดิ์ศรีในเวทีนานาชาติอีกครั้งหนึ่ง ในประโยคสุดท้ายนะครับคุณเศรษฐาบอกว่าผมนายเศรษฐา ทวีสินจะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยเป็นรัฐบาลที่ทุ่มเททำงานหนักรับฟังเสียงของประชาชนนำความสามัคคีกลับคืนสู่คนในชาติและนำประเทศไทยไปข้างหน้าสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนนับจากวันนี้ นี่คือคำกล่าวทิ้งท้ายของคุณเศรษฐา ทวีสินในถ้อยแถลงหลังจากการเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะเป็นการนำรายชื่อคณะรัฐมนตรีนั้นขึ้นทูลเกล้าเพื่อให้โปรดเกล้าเป็นคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วก็จะเริ่มต้นในส่วนของการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับตามรัฐธรรมนูญหลังจากนั้นก็จะบริหารประเทศภายใต้รัฐบาลใหม่นะครับถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศคนใหม่ในรอบเก้าปีครับ ครับขออนุญาตสรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับว่า บรรยากาศที่พรรคเพื่อไทยวันนี้น่าจะเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆก็ติดตามบรรยากาศเพิ่มเติมจากข่าวสารที่เราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบนะครับบรรยากาศที่พรรคเพื่อไทยสำหรับพิธีรับพระบรมราชโองการเข้าใจว่าทางด้านของแกนนำต่างๆก็น่าจะทยอยกลับกันเกือบหมดแล้วนะฮะคุณผู้ชมก็น่าจะทยอยกลับกันเกือบหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีความเคลื่อนไหวอื่นๆก็ติดตามได้จาก The Standard เช่นเดียวกันนะครับส่วนวันพรุ่งนี้ถ้ามีการแถลงมีการแจ้งกำหนดการการแถลงของพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการนั้นเราจะพาคุณผู้ชม มารับชมมาฟังการแถลงอย่างเป็นทางการนะฮะหรือว่ามีความเคลื่อนไหวอื่นๆก็จะพามารับชมอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันขออนุญาตลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้เกาะติดกันมาตลอดทั้งวันเสร็จสิ้นลงแล้วแล้วก็ได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบรอ มีรัฐบาลใหม่อย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีครับ